สวัสดีครับผู้ติดตามในช่อง My Name is นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไป สอง วันนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับโดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีเรื่องราวในวงการกีฬาไทยที่น่าสนใจอยู่ สอง เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกครับก็คือพิธีปิดการแข่งขันพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเราได้กี่เหรียญทองนะครับได้จากชนิดกีฬาอะไรบ้างแล้วก็เป็นลำดับที่เท่าไหร่ของเอเชียแล้วก็พูดถึงภาพรวมครับของการแข่งขันพาราลิมปิกเกมนะครับในพิธีปิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ขณะที่อีกเรื่องนึงครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของทีมตะกร้อทีมชาติไทยนะครับที่ลงแข่งขันในรายการ King Cup ชิงแชมป์โลกนะครับที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับก็มีบทสรุปของทีมเซปักตะกร้อทีมชาติไทยครับที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับ กลับมาผงาดนะครับครองเจ้าเหรียญทองได้นะครับโดยได้เหรียญทองทุกประเภทที่ส่งแข่งขันเลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับแต่ก่อนจะไปติดตามรายละเอียดทั้งสองเรื่องนี้นะครับผมรบกวนทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่กดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปแชร์ในแพลตฟอร์มอื่นได้นะครับ หรือว่าท่านที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ติดตามแล้วอยากจะกดปุ่ม Super Thanks ผมก็ยินดีนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่เริ่มกันที่เรื่องของพาราลิมปิกเกมกันก่อนนะครับมีพิธีปิดกันไปเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานะครับที่สนามสตาดเดอฟรองซ์ซึ่งเจ้าภาพครับได้เนรมิตสนามสตาดเดอฟรองซ์เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆ เทศกาลดนตรีเทศกาลคอนเสิร์ตเลยนะครับในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์เพลงอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปของฝรั่งเศสนะครับก็ผมจะเล่าให้ฟังถึงพิธีปิดกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับก็พิธีปิดการแข่งขันพาราลิมปิกเกมนะครับ จัดขึ้นที่สนามสตาดเดอฟรองซ์มีเอ็มมานูเอลมาครงครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเป็นประธานนะครับโดยมีผู้ชมกว่า หกหมื่นสี่พัน คนในสนามครับท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ในธีมที่ชื่อว่าปารีสคือปาร์ตี้ครับร่วมกันเฉลิมฉลองส่งท้าย ผู้ถือธงชาติไทยในพิธีปิดได้แก่บีมชัยวัฒน์รัตนานะครับ wheelchair racing คลาส T สามสิบสี่ ที่ได้เหรียญทอง หนึ่งร้อย เมตรพร้อมกับทำลายสถิติพาราลิมปิกเกมนะครับแล้วก็ได้เหรียญเงิน แปดร้อย เมตรด้วยนะครับ มีการส่งมอบธงเจ้าภาพครั้งต่อไปให้กับนคร LA สหรัฐอเมริกาเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบแปด ที่เป็นเจ้าภาพทั้งโอลิมปิกเกมแล้วก็พาราลิมปิกเกมนะครับ มีคาเรนเบส นายกเทศมนตรีลอสแอนเจลิสมารับธงด้วยตัวเองเลยนะครับ ส่วนพิธีการดับไฟในคบเพลิงบอลลูนนะครับก็ต้องบอกว่าคล้ายๆกับช่วงของการแข่งขัน โอลิมปิกเกมนะครับในพิธีปิดก็ดับไฟจากตะเกียงนะครับที่จุดไฟแบ่งมาแล้วก็ให้นักกีฬา เป่าดับไฟนะครับนักกีฬาหกคนของเจ้าภาพนะครับคนสุดท้ายคือออเรลีออแบร์นักกีฬาบ็อกเซียเหรียญทองปารีส สองพันยี่สิบสี่นะครับ ก็ได้เหรียญทองในประเภทบุคคลคลาส บี สี่ เป็นนักกีฬาฝรั่งเศสคนแรกครับที่ได้เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาบ็อกเซียนะครับก็ เป็นพิธีปิดที่ต้องบอกว่า เรียบง่ายแต่ประทับใจนะครับโดยในช่วงท้ายครับหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับเจ้าภาพ ได้จัดเต็มนะครับเพลงอิเล็กทรอนิกส์ ของฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นศิลปิน ยี่สิบสี่ คนนะครับมาร่วมกันเปิดเพลงดังถึง ยี่สิบแปด บทเพลงครับ ก็นำมาโดยชองมิเชลจาครับดีเจระดับตำนาน ขอส่งท้ายด้วยการเปิดเพลง One More Time ของ Daft Punk นะครับ Daft Punk ก็เป็น ศิลปินชาวฝรั่งเศสเหมือนกันครับคู่หูดูโอนะฮะก็ปิดท้ายไปอย่างสวยงามนะครับใครที่ เคยไปเทศกาลดนตรีครับโคเชล่าหรือ Tomorrowland เนี่ยก็ นะฮะดูการแข่งขันพาราลิมปิกเกมในพิธีปิดครั้งนี้ครับก็น่าจะประทับใจได้นะครับเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงเต็มเนี่ยโอ้โหเปิดเพลงในลักษณะเดียวกันเลยครับก็แนว อี ดี เอ็ม แนวตื๊ดเนี่ยแหละครับ ก็หลายคนน่าจะชอบนะครับส่วนการแสดงต้อนรับครับการรับธงการเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปของ แอล เอ เนี่ยที่น่าสนใจครับที่หาดเวนิสบีชถ้าใครได้เห็นนะครับภาพที่มีการใช้ลานสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็มีนักดนตรีแสดงอยู่บนนั้นนะครับ ก็เท่าที่มีข้อมูลนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงต้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย บริเวณหาดเวนิสบีชตรงนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มในการคิดค้นกีฬาสเก็ตบอร์ดขึ้นมานะครับ เพราะว่าคนที่เคยเล่นเซิร์ฟเนี่ยบางทีเขาบอกว่าทะเลเนี่ยคลื่นไม่ดีนะครับคลื่นเนี่ยแรงออกไปเล่นเซิร์ฟในทะเลไม่ได้นะครับ คนในหาดแคลิฟอร์เนียหรือว่าเวนิสบีชเนี่ยก็ ประดิษฐ์ครับ สิ่งของขึ้นมาครับที่เป็นไม้กระดานแล้วก็ต่อด้วย ล้อนะครับกลายเป็นสเก็ตบอร์ดแล้วก็เริ่มเล่นกันตรงนั้นนะครับตามประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกไว้นะครับแล้วก็เจ้าภาพก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ด้วยนะครับเจ้าภาพที่สหรัฐนะครับว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยนะฮะมีคนมาเล่นสเก็ตบอร์ดครับเป็นที่แรกนะครับในจุด กำเนิดของการแข่งขันกีฬาสเก็ตบอร์ดครับซึ่งแน่นอนว่าโอลิมปิกเกมครั้งหน้าที่ แอล เอ สองพันยี่สิบแปดนะครับก็จะมีบรรจุการแข่งขันสเก็ตบอร์ดด้วยแน่นอนนะครับก็ถือว่าเจ้าภาพครั้งต่อไปเนี่ยนำเอาลานสเก็ตเนี่ยมาต้อนรับธงนะครับก็ถือว่าเป็นการสื่อว่านี่เลยครับดินแดนของการกำเนิดการแข่งขันสเก็ตบอร์ดในโลกนี้นะครับ ก็ไปดูสรุปตารางเหรียญกันนะครับนักกีฬาจากจีนนะครับก็เป็นเจ้าเหรียญทองไปนะครับ เก้าสิบสี่ เหรียญทองนะครับเจ็ดสิบหก เหรียญเงิน ห้าสิบ เหรียญทองแดงครองแชมป์ไปนะครับ ก็เป็นสถิติตลอดกาลด้วยนะครับตอนนี้ได้เหรียญทองมากที่สุดครับในการแข่งขันพาราลิมปิกเกม ตามมาด้วยสหราชอาณาจักรครับอันดับสองมีสี่สิบเก้าเหรียญทองอันดับสามเป็นสหรัฐอเมริกาสามสิบหกเหรียญทองครับ ส่วนเจ้าภาพฝรั่งเศสครับทำไปสิบเก้าเหรียญทองยี่สิบแปดเหรียญเงินยี่สิบแปดเหรียญทองแดงครับอยู่อันดับแปดนะครับก็ถือว่าเกินเป้าแล้วก็ได้เหรียญมากกว่าครั้งที่ผ่านมานะครับ ส่วนผลงานของทัพนักกีฬาไทยครับคว้าไปหกเหรียญทองสิบเอ็ดเหรียญเงินและสิบสามเหรียญทองแดงนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตารางเหรียญรวมอันดับหกของเอเชียนะครับ และถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันพาราลิมปิกเกมของทัพนักกีฬาไทยเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เคยทำดีที่สุดครับในริโอเกมปี สองพันสิบหก ตอนนั้นทัพไทยคว้าได้หกเหรียญทองหกเหรียญเงินหกเหรียญทองแดง ก็ครั้งนี้เนี่ยได้มากกว่าเดิมนะครับก็คือในส่วนของเหรียญเงินเนี่ยมากกว่าเดิมแล้วก็เหรียญทองแดงมากกว่าเดิมด้วยก็ทำให้กลายเป็นว่าการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งนี้เนี่ยทัพนักกีฬาไทย คว้าเหรียญรางวัล ได้มากที่สุดเท่าที่เคยทำได้เลยนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ โดยอันดับหกของเอเชียเนี่ยครับเป็นรองนะครับ ห้าชาติก็คือจีนนะครับ เป็นรองญี่ปุ่น อุซเบกิสถานอิหร่านและก็ทางด้านของอินเดียนะครับ ไทยเนี่ยเป็นอันดับหกของเอเชียก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับเหนือกว่าเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เนี่ยได้เหรียญเงินน้อยกว่าเรานะครับทำให้เราจบอันดับหกของเอเชียแล้วก็อันดับที่ยี่สิบเอ็ด ในตารางเหรียญรวมนะครับก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งทั้งหมดนะครับ จะเดินทางกลับมาวันพรุ่งนี้เลยนะครับจะมีแบ่งเป็นช่วงเช้าก็มีนะครับประมาณหกโมงเช้าที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วก็ช่วงประมาณเย็นๆนะครับประมาณหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะครับก็จะเดินทางกลับ มาหมดเลยนะครับในวันพรุ่งนี้แต่ว่าแบ่ง flight กันเป็นสาม flight นะครับ ก็ใครที่สะดวกก็สามารถเดินทางไปต้อนรับเหล่านักกีฬาฮีโร่เหรียญทองพาราลิมปิกเกมได้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบกันยายนนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งครับทุกครั้ง ที่ได้เหรียญทองนะครับก็จะบอกนิดนึงครับว่าได้มาจากใครบ้างนะครับ ก็หกเหรียญทองนะครับมาจาก wheelchair racing สี่ร้อยเมตรชายคลาส ที ห้าสิบสามนะครับพงศกรแปยอบีบ็อกเซียบุคคล บี ซี สองนะครับวรวุฒิแสงอำภา wheelchair racing หนึ่งร้อยเมตรชายนะครับ คลาส ที สามสิบสี่ ชัยวัฒน์รัตนะนะครับแล้วก็มีฟันดาบนะครับทั้งเซเบอร์บุคคลหญิงคลาส B ทั้งฟอยบุคคลหญิงคลาส B แล้วก็เอเป้บุคคลหญิงคลาส B สายสุนีย์ จ๊ะนะกวาดเรียบเลยนะครับสามเหรียญทองนะครับก็เป็นนักกีฬาหญิง ในการแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบคนแรกของโลกนะครับที่กวาดสามเหรียญทอง ทุกประเภทเลยนะครับในการแข่งขันประเภทบุคคลจากการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งเดียวนะครับก็สุดยอดมากๆเลยครับเบื้องต้นครับพี่แววสายสุนีย์ จ๊ะนะนะครับเป็นนักกีฬาไทยที่ได้เหรียญรางวัล มากที่สุดครับสามเหรียญทองกับอีกหนึ่งเหรียญทองแดงก็จะได้เงินอัดฉีดจากภาครัฐไปก่อนนะครับส่วนแรกนะครับยี่สิบสี่ล้านหกแสนบาท แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับหลังจากนี้นะครับมีส่วนของภาคเอกชนส่วนไหนที่จะมอบเงินอัดฉีดให้ฮีโร่ทัพไทยในพาราลิมปิกเกมครั้งนี้เพิ่มเติมนะครับ เอาครับจากการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครับตัดไปที่การแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกนะครับ การแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่สามสิบเจ็ด ก็แข่งจบกันไปเมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับเมื่อวานที่ที่ผ่านมานะครับแข่งกันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราช วันสุดท้ายของการชิงชัยนะครับไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ประเภททีมชุดชาย รอบชิงชนะเลิศครับเป็นการเจอกันของทีมชาติไทยนะครับ แชมป์สามสิบสี่สมัยพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับทีมไทยเนี่ยสวมเสื้อแดงนะครับ ก็ปรากฏว่าทีมไทย เอ เนี่ยมีวราวุฒิจันเสนานะครับมีสุภสินบุญเรืองและก็ยาวปืนใหญ่นะครับ ตัวเสิร์ฟกับสิทธิพงษ์คำจันทร์ลงสนามปรากฏว่าทีมตะกร้อหนุ่มไทย แพ้ไปก่อนนะครับ ในเซตแรกถ้าใครได้ดูกันเนี่ยโอ้โหใจหายใจคว่ำเลยครับแพ้เยอะด้วยนะครับ สี่ต่อสิบห้า แต่ว่าเซตสองครับมีการแก้เกมส่งกฤษณพงษ์นนทโคตรลงมาเสริมนะครับ แล้วก็สถานการณ์ดีขึ้นนะครับพลิกกลับมาชนะมาเลเซียได้นะครับสองเรื่องเซตนะครับหลังจากนั้น สิบห้าต่อสาม แล้วก็ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับก็ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ทีมนะครับ ส่วนไทยบีครับมีสายสังตานะครับศิวสาขานะครับเป็นตัวเสิร์ฟ มีราชันวิพันธ์นะครับแล้วก็มีทวีศักดิ์ทองสายลงเล่นนะครับปรากฏว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ประสานงานกันอย่างลงตัวทำคะแนนชนะไปได้สองต่อศูนย์เซตครับ สิบห้าต่อสิบสาม สิบห้าต่อเก้า ก็รวมไทยชนะสองต่อศูนย์ทีมคว้าแชมป์สมัยที่ สามสิบห้า ไปครองครับพร้อมกับได้ครองถ้วยพระราชทานคิงคัพอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ นักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทยครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าทีมเดี่ยวเนี่ยเราเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับในการจะเบียดเอาชนะทั้งมาเลเซียในทีมชายและก็ทีมหญิงเพราะว่าอย่างทีมเดี่ยวของเราเองเนี่ยยังแพ้มาเลเซียไปหนึ่งเซตเลยนะครับเช่นเดียวกัน ทีมเดี่ยวหญิงของเราถ้าลงแข่งขันนะครับ ก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าในประเภททีมชุดเนี่ยเรายังเสียเซตไปให้เขาเลยนะครับก็ถือว่า ทั้งมาเลเซียและเวียดนามก็ยังเป็นสองคู่ปรับที่น่ากลัวในย่านอาเซียนนะครับ เวลาแข่งขันตะกร้อเนี่ย บางรายการเนี่ยเราก็เลือกจะไม่ส่งทีมเดี่ยวไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัย ถ้าแบบบางรายการไหนที่จำกัดอีเวนต์นะครับเพราะว่าไปส่งทีมชุดเนี่ยมันโอกาสมากกว่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีตัวเฉลี่ยเนี่ยดีเยอะกว่า ส่วนมาเลเซียของทีมชายเองก็อาจจะดีแค่ทีม A ทีมเดียวนะครับ ที่อาจจะชนะเราได้นะครับ เช่นเดียวกันครับเวียดนามก็อาจจะมีตัวที่ดีแค่ใน ทีมเดียวเหมือนกันที่อาจจะเชียร์ชนะเราได้นะครับแต่ถ้ารวมทีมกันรวมๆเนี่ย เรามีโอกาสเหนือกว่าครับบางทีก็เลยบางอีเวนต์เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นทีมชาติไทยในส่งในประเภททีมเดี่ยวนะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะแพ้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับในการแข่งขัน เซปักตะกร้อนะครับในยุคใหม่นะครับเปลี่ยนทีมงานสตาฟโค้ช เปลี่ยนนายกสมาคมครับเป็นคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับ ก็สามารถทำผลงานใน Kings Cup ครั้งนี้นะครับชิงแชมป์โลกครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ กวาดแชมป์ทั้งเจ็ดประเภทที่ส่งนักกีฬาลงแข่งขันจากสิบประเภทนะครับ ก็เราได้เหรียญทองนะครับแชมป์จากลอดห่วงชายลอดห่วงหญิงตะกร้อสี่คนผสมตะกร้อสี่คนชายเซปักตะกร้อทีมชุดหญิงแล้วก็ตะกร้อสี่คนหญิงแล้วก็เซปักตะกร้อทีมชุดชายนะครับก็ ถือว่าเราสามารถ กวาดเหรียญได้หมดเท่าที่ลงแข่งขันนะครับแต่ว่าโอเคเขาจัดเป็นสิบประเภทนะครับแต่ว่าเราก็ได้ทั้งหมดครับเจ็ดประเภทที่ส่งแข่งขันนะครับก็ถือทีมชุดนี้ก็ต้องทำงานหนักนะครับเพื่อพิสูจน์ตัวเองในการแข่งขันรายการต่อๆไปหลังจากนี้ครับต้องรักษาแชมป์ ทุกแชมป์ไว้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีเกมนะครับปีหน้าแล้วก็ไปรอรายการใหญ่ๆนะครับอย่างเอเชียนเกมต่อไปนะครับสำหรับทีมเซปักตะกร้อไทยนะครับในการพิสูจน์ผลงานของตัวเองครับของทีมสตาฟชุดใหม่ครับ